ที่ลาสิกขา กลับไปอยู่บ้าน กลับไปทำงาน ก็ นำ ธรรมะกลับไปด้วย โดยเฉพาะสติปัฏฐาน มีประจำตัวไว้ อยู่ที่ไหนทำอะไรเมื่อใดขณะใดให้เจริญสติปัฏฐานไว้ เพราะว่า เราจะได้ มีปัญญา เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ คือให้มีสติระลึกรู้กาย ในกายไว้อย่างขณะนี้ เวลาฟังก็หัดระลึกหัดรู้สึกตัวหัดระลึกรู้กายใจ เวลาพูดก็หัดระลึกรู้ตัวรู้ตัวว่ากำลังพูดอยู่ เวลาคิดก็หัดระลึกรู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่ เวลาเดินก็หัดระลึกรู้ตัวว่ากำลังเดินอยู่ เวลานั่งก็หัดรู้ตัวว่ากำลังนั่งอยู่ เวลานอนก็หัดระลึกรู้ตัวว่ากำลังนอน ยืนก็ให้รู้ตัวว่ากำลังยืน เวลาคู่เหยียดแขนคู่แขวนงอขาก้มเงยก็หัดรู้สึกตัวว่ากำลัง คู่เหยียดเคลื่อนไหว ยากไหม แค่รู้ตัวเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนไว้อย่างนี้ ยืนก็ให้รู้ว่ากำลังยืนเดินก็ให้รู้ว่ากำลัง ก็ไม่ได้มีอะไรมาก นั่งก็ให้รู้ว่านั่งอยู่ จะไม่มีอะไรยาก ใช่ไหม แต่ที่มันยากก็เพราะว่าไม่ได้ทำ ไม่ยอมเจริญสติ ไม่ยอมเพียรไม่ยอมปฏิบัติ ขี้เกียจ โรคขี้เกียจนี่แหละมันทำให้ หลุดจาก สังสารวัฏไม่ได้ ไม่พ้นทุกข์ แล้วเราต้อง ขยัน มันรู้สึกตัวอย่างขณะนี้นั่งอยู่ขณะนี้ลองระลึกรู้ตัว รู้สึกตัวขึ้นมา รู้ไหม ถ้ารู้เนี่ยก็เรียกว่าได้สติขึ้นมา รู้อีกได้สติอีกรู้อีกได้สติอีก พอรู้มาที่ตัวมันก็จะเจออะไร พอรู้มาที่กายเจออะไร ถ้าอันดับแรกก็เจอว่ากายเนี่ยกำลังนั่งอยู่ กายนี่กำลังหายใจอยู่ ถ้าสูงไปกว่านั้นก็เจอเย็น เจอสบาย เจอไหวเจอตึงเจอแข็งเจออ่อนเจอร้อนเจอเย็นอย่างนี้คือเก่ง คือรู้สภาวะขึ้น นะมีระดับ รู้สึกตัวมาเจอว่ากายกำลังนั่งกายกำลังหายใจ อย่างนี้ว่าก็ยังเป็นการมีสติ แต่ว่าเป็นสติที่อยู่กับบัญญัติอยู่ รู้ว่ากายนั่งหายใจเข้าออกยังมีบัญญัติอยู่ ถ้ารู้ลึกซึ้งไปเจอไหวเจอไหวเจอเย็นเจอร้อนเจอสบายเจอไม่สบายอย่างนี้เรียกว่ารู้ลึกซึ้งไปถึงปรมัตถ์ ปรมัตถ์ก็คือสภาพที่เป็นจริงแท้ๆเก่งไปกว่านั้นก็พอรู้มาที่ตัวก็เจอใจได้ด้วย เจอใจหรือจิต คิด รู้สึกว่าจิตกำลังคิดรู้ จิตกำลัง ตรึกนึกกำลังชอบกำลังไม่ชอบกำลังสบายใจกำลังไม่สบายใจ เจอไหม ถ้าเจอก็เนี่ยก็ถือว่าเรามีสติสามารถระลึกรู้จิตใจได้ ถ้าไม่เจอก็ ใจมันก็เดี๋ยวก็ไปไหนๆถ้าเจอแล้วก็รู้ไว้เรื่อยๆมันจะทำให้ดูแลรักษาใจไว้ได้ คนเรา มีใจแต่ไม่รู้ใจเนี่ย จะเป็นยังไง ก็ไปสเปะสปะไปเลย ขับรถแบบสเปะสปะเดี๋ยวก็ชนเดี๋ยวก็ ไม่มีเบรกไม่มี พวงมาลัยหลบเลี้ยวอะไรเป็น คนไม่มีสติเนี่ย จิตเป็นยังไงกายจิตใจจะโลภจะโกรธใจจะคิดใจจะเป็นยังไงไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ มันก็จะไปตามกระแสกิเลส ไปตามอารมณ์ พอมีอารมณ์อะไรมายั่วยวนก็หลงไหลหัวปักหัวปั๊ม มีอารมณ์อะไรมากระทบก็โกรธแค้นพยาบาทหงุดหงิดวุ่นวาย เนี่ย รถไปชน รถคือชีวิตเนี่ย สรีระยนต์ ชนแล้วเป็นยังไงรถ เสียหายรถพัง เนี่ยชีวิตที่เราผ่านมาในชนมากี่ครั้งแล้ว ชนคนข้างเคียงไปกี่ครั้ง ชนออกไปทางปากบ้างชนไปทางมือทางเท้า ผู้ชายก็ ชนทางเท้าทางมือ ผู้หญิงก็ส่วนมากชนทางปาก ยิ่งโดน เลยเจ็บมาก เจอลูกชนลูกเจอสามีชนสามีเจอภรรยาชนภรรยา เจอเพื่อนทำงานชน บางทีไปชนเจ้านาย โดนเข้าไปอีก เรียกว่าเรา ไม่มีเบรกไม่มีพวงมาลัยไม่มีคนขับไม่เก่ง หลบไม่เป็น เบรกไม่อยู่ พวงมาลัยหวาน แตก ดังนั้นถ้าเรามีเบรกดีแล้วก็ยังเบรกไว้ได้ ก็คือเรามีสติ ออกหงุดหงิดแล้วว่ารู้โกรธแล้วว่ารู้ เบรกไว้ก่อน ขันติอดทนไว้ก่อนแล้วมีสติแล้วก็สลายด้วยไม่ใช่ทนอัดไว้อย่างนั้น บางโยมบอกว่าฉันเนี่ย มีอะไรฉันก็เก็บไว้ได้ แต่กดเก็บไว้ ทุกข์อยู่ภายในอยู่นั่นเอง อย่างนี้ก็ ยังไม่ดีพอ เดี๋ยวมันระเบิดไปนานๆแย่ตัวเองเก็บกด มันต้องสลาย ต้องสลายต้องละลายออกไป จะไป เก็บ ช่วงแรกอาจจะข่มใจไว้ได้เพราะรู้ตัวโกรธข่ม แต่เราต้องสลายมันออกไป ละลายสลายด้วยละ ใจเราขุ่นใจเราโกรธใจเราเกลียดใจเราไม่พอใจเราก็รู้ละออกไป คำสอนสอนไปเมื่อวาน ซืนเนี่ย เทศเมื่อวันเมื่อคืนวันก่อน ใครอยู่ สอนไว้ หลายคำ จำได้ไหม ไปบริกรรมไปภาวนาไว้อย่าลืม คำว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง ไม่เอาอะไร วางเฉยปล่อยวางสักแต่ว่าไม่ว่าอะไร คำเหล่านี้คอยเตือนคอยสอนไว้ จะได้สลาย ที่เก็บกดไว้สลายปล่อยวาง รู้แล้วปล่อยวาง รู้ละรู้ปล่อยรู้วางไปด้วยกัน รู้แล้วเก็บอย่างนี้ก็ ทุกข์ รู้แล้วปล่อย รู้แล้ววาง รับอะไรรู้รู้ละวางรู้ละวางไว้จำไว้ ยังวางไม่ได้ก็ท่องไปก่อนก็ได้บริกรรมเตือนตัวเองรู้ละวางรู้ละวางวางวาง เดี๋ยวมันก็ทำตามใจเราเนี่ยเหมือนเด็ก ยังไม่วางก็เอา สอนไปก่อนปล่อยวางปล่อยวาง รู้เฉยๆรู้เฉยๆรู้เฉยๆมันปล่อยมันวางเอง พอวางก็จะคลายคลายก็รู้ว่ามันคลาย สลายไปก็รู้ว่ามันสลายได้ปัญญารู้แจ้งก็มี เห็นความเกิดดับของรูปนาม แต่ถ้าเรามีสติไวรู้ตั้งแต่มันมากระทบเนี่ย ตั้งแต่มันมากระทบเห็นทางตาได้ยินทางหูรู้ทาง เนี่ยพอมันเห็นพอได้ยินมีสติซะตอนนั้น เห็นสักแต่ว่าเห็นซะได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เสียงด่าเสียงบ่นเสียงอะไรก็แค่ได้ยินได้ยินกระทบ ก็ดังดับดังดับผ่านไปเห็นแค่นั้น อันนี้เราไป ยึด มันด่ากูมันไม่ได้อย่างนั้นมันก็โกรธ เรียกว่าเราไปยึดในสมมุติ เสียงด่าเนี่ยมันก็แค่เสียงดังๆสูงๆต่ำๆ แค่รูปธรรม เสียงนกเนี่ย มันก็แค่ดังๆเนี่ย แต่ ถ้าเราไปรู้ความหมายก็เราก็ว่านกมัน พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ เสียงคนก็เหมือนกันนะมันก็แค่ดังๆ เราไม่โกรธอะไรนะก็แค่ได้ยิน เสียงนกกระเหว่ามันว่าไง มันร้องตั้งแต่เช้ามืดมาเรื่อยๆนี่ก็ยังร้องอยู่ ตื่นเร็วตื่นเร็วอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตื่นแล้วตื่นแล้วบางตัวตื่นแล้วตื่นแล้วปลุกอยู่ทุกวัน ที่ไปข้างกุฏิดังลั่นเลย ไปประจำบางตัว ตื่นเร็วเลย อันนี้ก็คือเราไปใส่บัญญัติมันเราไปตีความหมายที่จริงมันก็ดังแค่ ได้ยิน ฉะนั้นถ้าหัดเวลาเสียงใครบ่นใครว่าเราก็เอาฟังแค่ได้ยินเนาะได้ยินกระทบกระทบ ใจเราขุ่น เราก็รู้ถ้าใจเราไม่ไป ยินดีแค่เสียง ถ้าเราจะพิจารณาไปถึง เขากำลังไม่สบายเขากำลังโกรธนะ เขากำลังไม่สบายเราก็ต้องพูดอย่างนั้นทำเราอย่าไปเติมไฟให้เขา ไม่งั้นก็ร้อน เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ลุกไหม้ ถ้าเย็นไว้สักคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็พลอยให้คนอื่นเย็นไปด้วย เนี่ยแหละก็คือเราติดในสมมุติ ยึด วิปัสสนาเขาจะรู้แค่กระทบกระทบ เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เย็นร้อนเข้ามากระทบก็รู้ แต่ถ้ามันเลยมาแล้วมันรับมาซะแล้วมันปรุงในใจโกรธแล้วเคืองแล้วชอบแล้วหลงก็ดูในใจแล้วอ๋อโกรธเนาะโกรธเนาะ เกลียดซะแล้วรู้รู้ละรู้ละออกไปรู้ละออก วางเฉยกับมัน เดี๋ยวมันก็คลายสลาย แล้วก็สบาย ทำบ่อยๆเขาก็เก่งต่อไปมันก็เก่งพอรู้ปุ๊บมันดับ พอรู้มันก็ดับรู้มันก็สลายหรือมันค่อยจางคลายสบาย เนี่ย ธรรมะเป็นตัวดับทุกข์ให้ได้คลี่อย่างน้อยก็คลี่คลายความทุกข์ ดีที่สุดนะเจริญสติปัฏฐาน สามารถจะ ทำให้ชีวิตในปัจจุบันแต่ละวันเป็นไปด้วยความสุขสงบร่มเย็นขึ้น ยิ่งทำไปยิ่งสูงขึ้นก็บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย นะเพราะนั้นก็พยายามทำ ของรัตนาคุณของ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อภิบาลปกปักรักษาท่านทั้งหลายได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยร้ายเป็นอันตรายทั้งปวง เจริญในธรรมนี้ขึ้นไปจนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิด
สาธุสาธุสาธุ
<laughs>